ไงหนุ่มกำลังมองหาร้านรับฟาร์มอยู่เลยเหรอนั้นขอแนะนำร้านนี้เลย Edit เบยช็อปร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโด Roblox โลกูนไอกูนเอ็กวันพีริเจเนอรี่แล้วก็ชิโดบิอะไรนะแล้วก็ขายผลปีศาจและ game pass อีกมากมายถ้าเกิดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะไอคนขโมยไก่ปิ้ง โอ้โคตรคุ้มแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไก่ปิ้งวะ เอาล่ะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาตีบิ๊กมัมกันนะครับมันเกิดพอดีเลยนะครับก็กะว่าจะมาตีเจ้าทะเลนะแต่อยู่ๆบิ๊กมัมก็เกิดเลยนะฮะอันว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตีบิ๊กมัมนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่านะครับน้องๆก็อยู่ในเซิร์ฟเต็มเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวขอ set spawn ก่อนละกันนะ ก็จำไว้นะคุณผู้ชมครับมาที่นี่เนี่ยต้อง set spawn ทุกครั้งนะไม่งั้นตายแน่นอนครับถ้าตายเราต้องแบบว่ากลับมาเดินทางใหม่นะมันไกลมากนะครับกว่าจะมาถึงนะโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มเปิดกันแล้วเดี๋ยวเปิดตามเลยแล้วกันเอายิงไม่โดนว่ะ นี่ไง เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยดูจังหวะบิ๊กมัมมา skill ดีๆนะแล้วพอมัน skill เสร็จให้คุณผู้ชมครับรีบเข้าไปโจมตีได้เลยครับอุ้ยไม่มีใครไม่มีคนไม่รับตี้ด้วย ใครวะโอ้โหนี่แหละบางคนก็ไม่รับตี้นะเราอาจจะตายนะเพราะฉะนั้น save spawn ไว้ฮะ เกือบตายเลยไหมล่ะ ขอแบบว่า support เลือดก่อนแล้วกันนะแม่ โอ้โหดีแล้วใช้ฟีนิกซ์นะครับ เนี่ยมีคนไม่รับตี้ แม่งใครวะกูฆ่าทิ้งแม่งเลยบอกเลยนะตายแน่โอ้โห เนี่ยไม่ยอมรับตี้แล้วอุตส่าห์เอไลไปนะครับดูแล้วดูนะไม่ยอมรับนะฮะหรือว่ารับไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ดูก่อนว่าใครไม่ยอมแอไลนะต้องเอาคืนซะหน่อยแล้วปะโท ไหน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 ไอคนไหนฮะ ไหนดูหน้ามันหน่อยสิอ๋อนี่ไง นี่ไงใช่ไหม นี่ไอคนนี้ไอคนนี้ นี่ไงต้องสั่งสอนไม่ตีบิ๊กมัมแล้วตีคนไม่ ally เนี่ยแหละปะโท นี่ ยิงกูไม่ได้เล็งบิ๊กมัม <laughs> โอ้ไม่ได้ข้างหัวด้วยเหรอโอ้โหแม่งโคตรเซ็งเลยนะฮะโอเคก็ที่เหลือก็มีแต่คนดูเรานะก็ ally กันหมดแล้วนะเหลือแต่คนนั้นแหละไม่ยอม ally โอ้ย ไม่แอร์ไลน์อีกแล้วไอคนไหนวะเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนี่ไม่ได้เล็งบิ๊กมัมเลยเว้ย โอเค ไปไหนแล้ววะบิ๊กมัมอ่ะเฮ้ยอยู่ข้างนอกได้ด้วยเหรอ เฮ้ยโดนอะไรอีกแล้วนี่โอ้โหพวกไม่แอร์ไลน์นี่มัน อะไรของมันวะ งงไปหมดละ เล็งไอ้เย้ยหลบเหรอเฮ้ยดีนะยิงไม่ออกยิง ปัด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 ปาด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  เฮ้ยอ๋อคนนี้ตีเราไม่เข้าเขาน่าจะตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เลยไม่ได้เปิดต่อสู้ โอเค มาเดี๋ยวช่วยฮิวคนก่อนนะฮะ อ้าวคนที่ขี้เกียจตีแล้วว่ะไป AFK ดีกว่านะโอ้โหโอเคโอเค ไปแล้วหนึ่งฮะโอ้บิ๊กมัมเลือดลดเร็วมาก แป๊บๆจะครึ่งหลอดแล้วฮะ มาเดี๋ยวเราต้องช่วยฮิวก่อนนะครับนี่คนนี้ใกล้จะแตกแล้ว โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว พวกไม่แอร์ไลน์อ่ะมันต้องเอาคืนว่ะ มาใหม่แน่เลยนะเดี๋ยว แม่งขอปั๊มเลือดก่อนแล้วกัน โอ้ยลำบากลำบนแท้เอ้ย โอ้ผมตายว่ะ ตายก็ดีได้ไม่ต้องเปิดปาร์ตี้โอ้โห โอ้ก็ตอนนี้ก็แต่ละคนก็สาด skill กันยับเลยนะฮะก็เป็นเอฟเฟกต์ที่สวยดีนะผมว่านะแม่ใช้ได้เลยนะ ตายตายตายไซบิ๊กมัม สี่จักรพรรดิโอ้โหสดก็เป็นสี่จักรพรรดิจริงๆมันถึกมากแล้วมันตีแรงด้วยนะ โอ้โหผมจะต้องฮิวเลือดตลอดเลยเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าฟีนิกซ์เนี่ยท่าทีของมันเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคมันจะติดฮิตประมาณ8ครั้งอะฮะ ดีมากเลยครับเตะไปมันจะเป็นแบบว่าไฟสีฟ้าแล้วก็เผาศัตรูนะครับอุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยบิ๊กบัมอุ้ย โคตรเจอโคตรจัดโคตรจัด ไม่เห็นนะมีคนจะฮิวด้วยนะ <laughs> อุ้ย หู แม่งเอ้ย โคตรไร้ประโยชน์เลยตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าผลฟินิกซ์เนี่ยตีเจ้าทะเลดีนะที่จริงไปก็ไม่ตายหรอกผมประมาทไปหน่อยอะนะโอเคต้องมาเริ่มใหม่เลยโอ้โห เนี่ยคือแบบว่าผมมองไม่เห็นบิ๊กมัมเลยนะผมก็เลยแบบว่าจับจังหวะยากนะเปิดฮาคิสังเกตช่วยไว้โอเค แหม่ก็ไม่เปิดตั้งแต่แรกเนาะ มันลืมฮะพอดีว่าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะเลยลืมครับลืมบ่อยมากเปิดแป๊บเดียวมันก็หายแล้วอะน่าเลยขี้เกียจเปิดนะครับ ไม่ไง ส่งดาบไม้ข้าสบิ๊กบัม ดาบของเจ้าต้องเป็นของข้าซะโดยดี โอเคตอนนี้บิ๊กมัมก็ใกล้จะตายแล้วนะมาต้องเร่งเขาแล้ว โอ้ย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 จะตายจะตาย แตกแล้วฮะบิ๊กมัมใกล้จะแตกแล้วนี่ไง โอ้สาธุขอให้ได้ดาบเถอะนะงั้นกูไม่เคยได้ item อะไรเลยตั้งแต่เล่นมานอกจากกระบองไคโดนะโอ้โห ครั้งนี้อยากได้มากเลยนะ ดาบอะไรนะดาบธนูอะดาบไฟอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหอยากได้ แม่งเอ้ยกระบองไคโดมันไม่สะใจไง โอ้ใกล้จะแตกละ last shot ไม่ตายนี่ไงอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้เหรอ <laughs> เฮ้ยผมได้ว่ะดู เฮ้ยนี่ไงโอ้โหฟีนิกซ์อะไรนี่อ่านไม่ออก <laughs> แต่ว่าดีใจชิบเป่งโอ้โหนี่ฮะอ๋อไม่เกลือแล้วนี่อุ้ยในที่สุดก็ได้มานะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดีใจมากเลยแหมเดี๋ยวดูปฏิกิริยาของคนดูก่อนนะครับ นี่เขาจะว่าแบบว่าผมดวงดีหรือเปล่า เขายังไม่พูดอะไรนะเขาบอกคุย <laughs> โอ้โหเฮียนี่ เฮ้ยยังไงเฮ้ยคนนี้ก็ได้เหรอโอ้ ว่าไงฮะโอ้พี่ได้ดาบเหรอนี่พี่ก็ได้เหมือนกันไอ้น้องรัก พี่ได้ดาบครับเป็นไงครับน้องๆก็ ใจแทบวายเหรอ <laughs> เจ้ายังไม่เกิดนะตอนนี้ผมก็รอเจ้านะแต่ว่าบิ๊กมัมมะดันเกิดซะก่อนนะแล้วก็ดวงดีได้ดาบมานะคิดดูโหใครที่อยากดวงดีแบบนี้นะกดไลค์กด subscribe นะผมเสกไปแล้วว่าจะดวงดีขึ้นนะครับเอาแหละคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า